ล่าสุดครับคุณผู้ฟังไทยรุกหนักเวทีโลกลากคอเขมรขึ้นศาล UNESCO และไปต่อกันที่ไขปริศนานายพลผีสิงสไรดึกของเขมร ตายแล้วฟื้นมาพร้อมกับเจ้ารถขู่จะยิงเครื่องบินเรา และอเมริกาเคลียร์เขมรตกถังดันไทยขึ้นเป็นพันธมิตรหลักปิดท้ายด้วยแม่ทัพภาคที่ 2 ของเราที่หลั่งน้ำตากลางวงนักศึกษา บอกเลยว่าคลิปนี้ดุเดือดเข้มข้นแน่นอน ขออัปเดตสถานการณ์ชายแดนกันก่อนครับ เมื่อวันที่ 2 เดือนกันยายนปี 2568 กองทัพเรือกับกองบัญชาการกองทัพไทยของเรา จัดทริปพิเศษพาคณะผู้ช่วยทูตทหารจาก 8 ประเทศในอาเซียน บินด่วนลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดจันทบุรีกับตราดเลย
มีประเทศไหนมาบ้างคะ
มากันเพียบครับ มีทั้งบรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ แล้วก็เวียดนาม รวมๆแล้ว 14 นายเลยทีเดียว โดยมีนายทหารจากมาเลเซียพลตรีซัมซนริซัน บินมูซา เป็นหัวหน้าคณะฝั่งอาเซียน ส่วนฝั่งไทยเราก็ระดับบิ๊กๆทั้งนั้นนำโดยพลตรีกันบุญชัย รองเจ้ากรมข่าวทหาร และยังมีนายทหารระดับสูงจากทั้งกองทัพเรือและกองบัญชาการกองทัพไทยอีกหลายท่านเลย จุดไคลแม็กซ์เลยก็คือหลักเขตที่ 73 เราต้องการให้ทูตทหารจากทุกชาติได้เห็นกับตาตัวเองเลยว่าสถานการณ์จริงมันเป็นยังไง ใครกันแน่ที่ล้ำเส้น
ค่ะ
เราทำเรื่องนี้ก่อนที่จะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ในเดือนกันยายนพอดี เป็นการปูทางให้เขาเห็นจุดยืนของเราก่อนที่จะไปนั่งคุยกันบนโต๊ะประชุม เป็นการชิงความได้เปรียบในสนามการทูตไปก่อน1ก้าวให้เขารู้ว่าเรามีหลักฐานมีความชอบธรรม
ที่สำคัญคือการทำให้เขาเข้าใจเรื่องหลักเขตแดนด้วยใช่ไหมคะ เพราะปัญหามันเริ่มมาจากตรงนี้ตลอด
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญ เราต้องแจกแจงให้ละเอียดให้ทูตเขาเข้าใจว่าปัญหาเรื่องแผนที่เรื่องมาตราส่วนมันเป็นยังไงทำไมเราถึงยืนยันว่าต้องใช้มาตราส่วน1ต่อ 50,000 ที่สากลยอมรับกันทั่วโลก ไม่ใช่มาตราส่วน1ต่อ 200,000 ที่เขมรต้องการใช้ เมื่อเพื่อนบ้านอาเซียนเข้าใจตรงนี้เขาก็จะรู้ว่าฝั่งไหนกันแน่ที่พยายามจะบิดเบือนความจริง
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องหลักฐาน แล้วที่กองทัพบกเราไปเก็บหลักฐานความเสียหายที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมัดเด็ดของเรา ในวันที่ 1 และ 2 เดือนกันยายนปี 2568 กองทัพบกของเราจับมือกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมลุยลงพื้นที่เก็บหลักฐานทันที โดยเฉพาะที่ปราสาทตาเมือนธมกับวัดไทยนิยมพัฒนาราม ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งโดนเขมรมันยิงถล่มซะเละเลย
ค่ะ
ที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยหนักหนาสาหัสเลย เราเข้าตรวจสอบทั้งหมด 4 จุดใหญ่ ๆ มีทั้งด้านนอกปราสาทฝั่งทิศตะวันออก ซุ้มประตูตะวันออก ลานหน้าปราสาทบริวาร แล้วก็ตัวปราสาทบริวารด้านทิศตะวันตก ส่วนที่วัดไทยนิยมพัฒนารามก็โดนไป 3 จุด มีกุฏิพระ2แห่ง แล้วก็ต้นไม้ใกล้ๆศาลาวัดก็ไม่เว้น ทีมผู้เชี่ยวชาญเขาทำงานกันละเอียดมาก มีการวิเคราะห์วิถีกระสุน เก็บชิ้นส่วนวัตถุระเบิด เก็บทุกอย่างที่มันฟ้องได้ว่าจรวดมันลอยมาจากทิศไหนใครเป็นคนยิง นี่คือจุดที่ทำให้หลักฐานของเรามันแน่นปึก เพราะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเป็นหน่วยงานกลางที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล มีใบรับรองมาตรฐาน ISO เพียบเลย การที่เราเอาหน่วยงานระดับนี้มาช่วยเก็บหลักฐาน มันก็เหมือนกับการตอกฝาโลงเลยว่าข้อมูลที่เราได้มา มันน่าเชื่อถือสุดๆ
แล้วหลักฐานที่เรามีทั้งหมดเนี่ย มันเพียงพอที่จะเอาไปฟ้องร้องในเวทีโลกได้แค่ไหนคะ
ผมตอบได้เลยว่าเกินพอ การที่เรามีทั้งหลักฐานทางกายภาพที่เก็บโดยผู้เชี่ยวชาญ มีการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้มาตรฐานสากล มีภาพถ่ายความเสียหายที่ชัดเจน มันคือหลักฐานชั้นดีที่ปฏิเสธไม่ได้เลย การที่เขมรยิงใส่โบราณสถานกับศาสนสถานเนี่ย มันไม่ใช่แค่สู้รบธรรมดา แต่มันคือการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงในทางกฎหมายสากล เขาเรียกการกระทำแบบนี้ว่าอาชญากรรมสงครามเลย
แล้วถ้าเราเอาเรื่องนี้ไปฟ้อง UNESCO แล้วเขาตัดสินว่าเขมรผิดจริง จะเกิดอะไรขึ้นกับฝั่งนั้นบ้างคะ
ถ้าเราชนะคดีนี้ในเวที UNESCO เขมรจะเจอของหนักเลยครับ อย่างแรกเลยคือเสียหน้ายับเยินในเวทีโลก จะถูกประณามจากนานาชาติ ถูกตีตราว่าเป็นรัฐที่ไม่เคารพกฎหมาย ไม่เคารพมรดกโลก ชื่อเสียงที่เคยสร้างมาพังพินาศหมดสิ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ส่งผลกับเศรษฐกิจโดยตรงอย่างยับเยินแล้วครับ อย่างที่สองคือรัฐที่ทำผิด ต้องชดใช้ค่าเสียหายอย่างเต็มที่ ซึ่งมันมาได้หลายรูปแบบมากหนึ่งคือการฟื้นฟูสภาพเดิม ก็คือต้องควักเงินมาซ่อมแซมบูรณะปราสาทตะเมินทมให้กลับมาเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้ว 2 คือการชดใช้เป็นตัวเงิน ถ้าบางอย่างมันซ่อมไม่ได้ก็ต้องจ่ายเป็นเงินมาชดเชยความเสียหาย และ 3 คือการเยียวยาทางจิตใจ อันนี้อาจจะมาในรูปแบบของการออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ แสดงความเสียใจ หรือยอมรับผิดต่อหน้าชาวโลก ถึงแม้เขมรจะไม่ยอมจ่ายไม่ยอมขอโทษ เราก็สามารถประณามเอาเรื่องนี้กับเวทีโลกได้อีก ซึ่งยังไงก็เป็นผลดีกับไทย 100%ครับ
แล้วฝั่งไทยเราล่ะคะ จะได้อะไรบ้าง
ครับสำหรับประเทศไทยนี่คือชัยชนะทางการทูตครั้งใหญ่เลย มันตอกย้ำให้โลกเห็นว่าเราคือผู้ถูกกระทำจริง ๆ และที่สำคัญคือเราจะได้ค่าซ่อมแซมโบราณสถานของเราคืนมา โดยที่ไม่ต้องควักเงินภาษีของคนไทย ไปจ่ายให้กับความเสียหายที่คนอื่นก่อขึ้น ค่าเขมรยอมจ่ายนะครับ แต่ผมว่าเราคงไม่หวังอยู่แล้วว่าเขมรจะจ่าย แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเขมรก็จะโดนโลกตีตราหนักเข้าไปใหญ่
แล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่าจะรู้ผล
เรื่องนี้ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะจบได้ในวันสองวัน กระบวนการขององค์กรระดับโลกมันมีขั้นตอนเยอะมาก ตั้งแต่การยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการ การตรวจสอบหลักฐานเบื้องต้น ซึ่งอาจจะมีการส่งคณะผู้แทนมาดูพื้นที่จริงด้วยซ้ำ จากนั้นคณะกรรมการมรดกโลกถึงจะเอาไปพิจารณาในการประชุมประจำปีของเขา กว่าจะมีมติสุดท้ายออกมาเรื่องการชดใช้ค่าเสียหาย ผมว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ 1-3 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้น แต่มันคุ้มค่าที่จะรอ
เข้าใจค่ะ ถึงจะนานแต่ก็ต้องทำ
ครับ เรื่องต่อมาที่สำคัญมากครับ มีสื่ออเมริกาอย่าง Heritage เนี่ย เป็นเว็บไซต์ขององค์กรที่ชื่อว่า The Heritage Foundation เป็นสถาบันวิจัยเชิงนโยบาย Think Tank ของอเมริกา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1973 ถ้าพูดถึงความน่าเชื่อถือนั้นสูงมากเลยทีเดียว องค์กรนี้โปร่งใสมาก ได้รับการจัดอันดับสูงจากหน่วยงานที่ตรวจสอบองค์กรการกุศลในอเมริกา องค์กรนี้เคยมีอิทธิพลสูงมากในสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน
แสดงว่าเป็นสื่อทางการเมืองที่มีอิทธิพลสูงมาก แล้วเขาเขียนว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าความขัดแย้งครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับเขมร แต่เป็นภาพสะท้อนของการต่อสู้ระหว่างอเมริกากับจีนในภูมิภาคนี้ เขาวางกรอบเรื่องราวให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ประเทศไทยคือพันธมิตรเก่าแก่ของอเมริกา ที่กำลังถูกประเทศเขมร ซึ่งเป็นลูกน้องของจีนรังแก เขาชี้ให้เห็นเลยว่าเขมรไปร่วมมือจากจีนสร้างฐานทัพเรือเรียม จนทำให้อเมริการู้สึกกังวล ในขณะที่ไทยเราเป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้ของอเมริกามาตลอด แถมยังเคยส่งทหารไปช่วยอเมริการบทั้งในสงครามเกาหลีและเวียดนามด้วย
จริงค่ะ เรามีสัมพันธ์ดีกันมาตลอดจริง
ใช่ครับ แล้วเขาก็ชื่นชมกองทัพเราด้วยนะครับ เขาบอกว่าในการสู้รบ 5 วันที่ผ่านมา กองทัพไทยแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่เหนือกว่ากองทัพเขมรอย่างชัดเจน เราใช้เครื่องบิน F-16 ที่ซื้อมาจากอเมริกาโจมตีเป้าหมายทางทหารของเขมรได้อย่างแม่นยำ ในขณะที่เขมรใช้จรวด BM-21 รุ่นเก่าสมัยโซเวียต ยิงมั่วซั่วเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของเรา จนทำให้คนไทยเสียชีวิตไป 14 คน บทสรุปของบทความนี้ก็คือเขาบอกว่า คนอเมริกันควรสนับสนุนสิทธิ์ของประเทศไทยในการป้องกันตัวเอง และอเมริกาควรจะให้ความสำคัญกับพันธมิตรอย่างเป็นทางการแบบเรามากกว่าจะไปสนใจใครก็ไม่รู้
เยี่ยมเลยค่ะ
จะเรียกว่ามันคือการล็อบบี้ผ่านสื่อที่ทรงพลังที่สุดก็ไม่ผิดนัก เพราะว่าการที่บทความนี้ถูกตีพิมพ์ใน think tank ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่มีอิทธิพลสูงในวอชิงตันดีซีมันก็เหมือนกับการเอาเรื่องราวในมุมของเราไปตะโกนใส่หูพวกนักการเมืองและผู้กำหนดนโยบายของอเมริกาโดยตรงเลย มันช่วยตอกย้ำว่าไทยเรายังมีค่าในสายตาของอเมริกา เรายังเป็นพันธมิตรที่สำคัญ ซึ่งจะทำให้เราได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านการทูตและด้านการทหารจากอเมริกาง่ายขึ้นเยอะเลย มันเป็นการสร้างกระแสให้คนอเมริกันเห็นใจ และสนับสนุนเรานั่นเอง
แสดงว่าสื่อนี้เขาเห็นความจริงอย่างชัดเจนถึงได้มาช่วยพูดแทนเรา
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ หรือจะมองว่าผลประโยชน์ของเรากับของอเมริกาในเรื่องนี้มันตรงกันก็ได้ เพราะว่าอเมริกาก็ไม่อยากให้จีนขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้ไปมากกว่านี้เหมือนกัน การสนับสนุนไทยก็เท่ากับเป็นการสกัดจีนไปในตัว
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ขอวกกลับมาที่เรื่องในสนามรบหน่อยค่ะ มีเรื่องที่ยังงงๆอยู่คือเรื่องของนายพลเขมรที่ชื่อว่าพลโทสไรดึกที่ตอนแรกมีข่าวว่าเสียชีวิตไปแล้ว แต่จู่ๆก็กลับมาปรากฏตัว
เรื่องพลโทสไรดึกนี่แหละ คือตัวอย่างของสงครามข่าวสาร หรือปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่ชัดเจนที่สุด ขอย้อนไทม์ไลน์กันนิดนึงก่อนครับ คือช่วงประมาณวันที่ 28 เดือนกรกฎาคมปี 2568 มีข่าวใหญ่จากฝั่งไทยเลยว่าพลโทสไรดึก ซึ่งเป็นรองผบ.ทบ.
และเป็นผู้บัญชาการภาคสนามคนสำคัญของเขมร แถมยังเป็นคนสนิทของฮุนเซนด้วย ได้เสียชีวิตแล้วจากหย่อนไข่ด้วย F-16 ของเรา
ค่ะ แต่แล้วเขาก็กลับมา
ใช่ครับ ช่วงต้นเดือนกันยายนในโซเชียลมีเดียของฝั่งเขมรก็มีการแชร์ภาพที่อ้างว่าเป็นพลโทสไรดึกยังมีชีวิตอยู่ แต่ในภาพเนี่ยเขาสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้ากำลังยืนแอคท่าเท่ๆแบกจรวดต่อสู้อากาศยานอยู่บนบ่า แล้วคำบรรยายภาพก็แสบมาก บอกว่าจรวดที่เห็นเนี่ยใช้ยิงเครื่องบินไทยได้
ดูแปลกๆนะคะทำไมต้องใส่หน้ากากด้วย ตอนนี้ยังมีโรคระบาดอะไรร้ายแรงอยู่หรอคะ
ดูในภาพเนี่ยใส่หน้ากากกันทุกคนไม่ใช่เฉพาะสไรดึก และถ้าเราดูข้อมูลด้านสาธารณสุขเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2568 มันก็มีการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อ NB.1.81 อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริง แล้วก็มีคำแนะนำให้ออกมาสวมหน้ากากในที่แออัด แต่ภาพของสไรดึกมันออกมาตอนต้นเดือนกันยายน ซึ่งสถานการณ์มันซาไปแล้ว บริบทมันไม่ใช่เรื่องโรคระบาดแล้ว
จริงค่ะ
มันดูเหมือนมันจะคลุมเครือทำให้เราไม่สามารถยืนยันได้100%ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า หรือต่อให้เป็นตัวจริง ก็ไม่เห็นว่าสภาพร่างกายเขาเป็นยังไง บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า หรือเขมรอาจจะทำเพื่อปั่นหัวเรา มันเป็นเกมจิตวิทยาที่ทำให้เราต้องมานั่งสงสัยกันเอง ถ้าเราบอกว่านั่นตัวปลอม เขาก็จะหาว่าเราไม่ยอมรับความจริง ถ้าเราบอกว่าเป็นตัวจริง ก็เท่ากับยอมรับว่าข่าวกรองเราพลาด สรุปคือไม่ว่าเราจะเลือกเชื่อทางไหนเราก็ติดกับดักของเขาอยู่ดี แต่ผมเชื่อว่าพลโทสไรดึกก็ไม่ได้สำคัญกับคนไทยสักเท่าไหร่หรอกครับ เราไม่ได้สนใจหรอกว่าจะเป็นพลโทนั่นพลโทนี่สุดท้ายก็เจอพลโทบุญสินพาดกลางจัดการอยู่ดี เพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกับทหารเขมร เพราะถ้าเขารู้ว่าเสียพลโทสไรดึกจริงๆเนี่ยแน่นอนว่ากำลังใจฝั่งเขมรจะลดลงอย่างมาก
เขมรก็ไม่เนียนจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องของแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลางล่ะคะ ล่าสุดออกมาสัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้างคะ
ทางบิ๊กกุ้งแม่ทัพภาคที่ 2 ของเราคือตอนที่ท่านไปบรรยายให้นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฟังล่าสุด ท่านเล่าตอนที่เล่าถึงเหตุการณ์สู้รบ 5 วัน 5 คืน ท่านถึงกับเสียงสั่นเครือแล้วก็น้ำตาคลอเลย ท่านยอมรับเลยว่าการสู้รบเนี่ยมันต้องมีการสูญเสีย ท่านบอกว่าทหารไทยของเราเสียชีวิตไป 18 นาย บาดเจ็บอีก 666 นาย บางคนต้องขาขาดแขนขาดตามองไม่เห็น ท่านบอกว่าทุกครั้งที่ไปเยี่ยมลูกน้องที่บาดเจ็บมันเป็นความรู้สึกที่อึดอัดและจุกในอกมาก แต่ท่านก็ต้องไปเยี่ยมทุกคน เพราะทหารที่อยู่แนวหน้าเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะ และทุกคนทำไปเพื่อสิ่งเดียวคือ อยากได้แผ่นดินคืน
ฟังแล้วก็รู้สึกจุกตามเลยค่ะ
ท่านยังให้เหตุผลด้วยว่าทำไมเราถึงต้องรบ ท่านบอกว่ามันสืบเนื่องมาจากที่เขมรรุกล้ำแผ่นดินเราเข้ามานานแล้ว
มันเป็นเหมือนหนามที่ทิ่มแทงใจท่านมาตลอด พอถึงเวลาที่ต้องทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยก็ต้องทำ และท่านก็พูดชัดเจนมากเรื่องการเมือง ท่านให้สัจจะลูกผู้ชายเลย ว่าหลังเกษียณไม่เล่นการเมืองแน่นอน และที่สำคัญ ท่านยืนยันแทนเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 26 อย่างพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผบ.ทว. ด้วยว่า ทหารจะไม่ปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้ว เพราะมันหมดสมัยแล้ว
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากทั้งต่อประชาชนและนักการเมือง
ใช่ครับ ท่านต้องการให้น้องๆนักศึกษาและคนไทยลืมภาพทหารในอดีตไป แล้วมองที่ปัจจุบัน ท่านย้ำว่ากองทัพจะอยู่เป็นกลาง และอยากให้คนดีเข้ามาบริหารประเทศ นี่คือภาพลักษณ์ของทหารอาชีพที่แท้จริง ที่มุ่งมั่นปกป้องประเทศชาติ ไม่ได้กระหายอำนาจทางการเมือง กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ